สำเร็จครับเที่ยวนี้ครับสำเร็จครับ โอ้ยสุดยอด
เบียดทางซ้ายไว้หน่อย ทางซ้ายเป็นดินเดิมเยอะ
เอาไหวไหมไหวไหมไหวไหม ถอยตรงๆถอยนิ่มๆ ถอยครับถอยยาวครับงานนี้ต้องถอยยาวครับ เฮ้ยเล่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเล่เฮ้ยเฮ้ยเล่เฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ย ไหวไหมเอ่ยไหวไหม เฮ้ยเล่เฮ้ยเอาถอยตรงๆครับถอยตรงๆ ถอยตรงๆไปได้ครับ ไปได้ครับไปได้ครับถอยตรงๆครับไปได้ โอ้โหเอาเอาถอยตรงๆถอยตรงๆไปได้ครับถอยตรงๆไปได้โอ้ยเอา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 เอียงหน่อยครับเอียงหน่อย นี่นี่ เอาละเริ่มเริ่มเลื้อยแล้วครับเริ่มเลื้อยแล้วครับ เริ่มเลื้อยแล้ว <laughs> เราจะให้เพื่อนๆดูถอยหลังกันสี่คันนะครับวันนี้ฮะ ทีมงานเป้ดัมซิ่งครับ อ่า อ่าถอยได้สุดเลย อ่าเอา พอสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ โอ้ยสุดยอด ไปดัมซิ่งมาได้ครับคันนี้ฮะ เรียบร้อยครับหนึ่งคัน นี่ รถหนักก็มาได้ครับ สุดยอด เอ มีรอยแล้วครับมีรอยแล้ว น้องเป้ยนำมาก่อนเลยครับนี่ฮะ มาได้ เอาอีกแล้วเดี๋ยวทางเละอีก สุดยอดครับ โอ้โหนู่น เอาได้แล้วเริ่มแข็งแล้วครับ โอ้ยสุดยอด เอาละเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ มาครับ เอ็กซ์ ซี ดี ครับคันนี้ฮะใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี เรามาดูว่าจะถอยมาได้ไหม เมื่อกี้มาไม่รอดเที่ยวหนึ่งแล้วครับ เรามาชมกัน เอ็กซ์ ซี ดี อีกแล้วคันนี้ คันนี้แหนบอยู่ใต้เพลานะฮะ รถก็จะต่ำนิดนึง มาได้ครับถอยให้ตรงครับถอยให้ตรง เรามาลุ้นกัน แหนบอยู่ใต้เพลาครับ รถต่ำนะฮะ ดูดิว่ารถต่ำๆจะถอยได้ไหมสู้ได้ไหม เอาแล้วเอาแล้วอย่าผิดร่องนะครับ อย่าผิดร่องนะจ๊ะ ถ้าผิดร่องนี่ ต้องโดนลากอีกแน่นอน เอาเอาเอา สู้ครับสู้ครับ สู้ครับโอ้โหไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วครับไกลแล้วครับ แน่ เอาได้ครับเอาได้ครับไปแล้วครับ นี่ได้ล่องแล้วครับได้ล่องแล้วทางแข็งแล้วครับรถดั้มก็ทำงานกันได้แล้ว ลุย โอ้ยางหน้าเล็กติดเดียวครับคันนี้ฮะ ลุยครับลุยเออแข็งแล้วครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ก็ลุยได้ครับนี่ฮะโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด เอ็กซ์ ซี ดี ก็สู้ไหวครับ เย้ถึงจุดหมายแล้ว เอาโอเค ยกดั้มได้เลย ฮึบ นี่ฮะ โอ้โห รถต่ำๆก็มาได้ครับไม่กลัวครับคันนี้ครับ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ ขอให้คนขับใจถึงสักอย่างไม่กลัวอยู่แล้วครับ นี่นะอิสระแนวใหม่ซะด้วยคันนี้นะฮะสุดยอด คนติดดินศูนย์สองครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่งครับ สำเร็จแล้วครับภารกิจนี้ อ่าเยี่ยมครับโอ้ยแน่นอนครับคนขับบอกสบายมากนะฮะโอ้โหเอาเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ น้องบอลครับ ตอนนี้ทางเริ่มมีร่องนำแล้วครับไม่ต้องกลัวครับขออย่างเดียวอย่าผิดร่องอย่างเดียวครับ ถ้าผิดร่องงานเข้าทันทีครับ มาเลยน้องบอลมาเลย ดูซิว่าไหวไหมไหวไหม น้องบอลบอกว่าทางแค่นี้สบายครับ ไม่กลัวอยู่แล้วขออย่างเดียวอย่าผิดร่องอย่างเดียวครับ อ้าวมาตามร่องนะครับมาตามร่องเลย ไปกันตามร่องครับ เอาครับ เอาครับเอาครับไปตามร่องนะครับ อย่าเบี่ยงเลนเยอะครับ ถ้าเบี่ยงเลนเยอะนี่ยุบแน่นอน เอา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  เอาเอาครับโอ้โหทางก็เริ่มยุบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เดินถ่ายคลิปตามรถดั้มเหนื่อยเลยครับวันนี้ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ นี่ครับน้องบอลก็ลุยครับ ทางเริ่มแข็งแล้วครับรถดั้มก็เริ่มทำงานได้นะฮะ ถอยตามร่องเลยครับถอยยาวๆครับ ถอยเลยถอยเลย แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย แห้งแล้ว แห้งแล้วก็สามารถที่จะ เทดินได้สบายๆ ถ้าทางลื่นนี่ก็เหนื่อยหน่อยครับสำหรับรถดั้มนะฮะ ถ้าเขาทำงานกันทางแฉะๆลื่นๆนี่ก็โอ้โหต้องบอกว่าเหนื่อยเลยนะครับ เอาละครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับสายดัมซิ่งด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชมคันที่สี่ครับ รถน้องโอ๊ตครับ นิสสันบิ๊กเอ็มเช่นเดียวกันนะฮะ เอา เดินหน้าเลย เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยฮึบ นี่นะโอ้ยปิดฝาท้ายก็ดังปัง <laughs> เยอะครับเยอะครับเยอะให้ดินหลุดครับ อ้าวออกได้เลย สบายครับถ้าทางแข็งอย่างนี้สำหรับรถดั้มสบาย วิ่งทางเดิมนะครับมีร่องไว้เสร็จแล้วนะครับ อย่าไปปีนร่องแค่นั้นเองเราก็สู้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับคันต่อไปรถน้องโอ๊ตครับ เรามาชม คันสุดท้าย รถน้องโอ๊ตครับ สูงใหญ่มาก ถอยตามร่องนะจ๊ะ ถอยตามร่องเลย มาแล้วครับรถน้องโอ๊ตเราครับ เอาแล้วเรามาเป็นกำลังใจให้กับรถนิสสันกัน รถดัมซิ่งครับ ทำงานได้ครับ ถอยให้ตามร่องอย่างเดียวครับ ถ้าถอยตามร่องก็ไปได้ครับ อ้าวถอยครับถอย ถอยทางลึกน่าดูเลยครับคันนี้ดอกยางใหญ่ครับล้อใหญ่ครับ ถ้าถอยตามร่องไปได้สบายครับ โอ้โหทางก็เริ่มยุบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถอยถอย สบายครับอย่างนี้ครับรถล้อใหญ่ๆต้องบอกว่าสบาย ไปแล้วสบายครับสบาย ต้องร้องเพลงว่าสบายสบาย ล้อใหญ่สักอย่างครับ ยกสูงด้วยไม่ต้องกลัวเลย ถอยครับถอย วันนี้จะเหนื่อยกันหน่อยครับเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะเละด้วยแล้วก็ยุบด้วยนะครับ ช่วงเช้าก็ทำงานกันลำบากนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสายรถดั้มจันทบุรีกันด้วยนะครับ เรียบร้อยครับนี่ถึงจุดมุ่งหมายครับ เสร็จเรียบร้อยถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาละครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มเขาทำงานกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ อืมอืม อืม หล่อจริงๆคันนี้ อ้าวเดินหน้าออกมาได้เลย สำเร็จครับเที่ยวนี้ครับสำเร็จครับ โอ้ยสุดยอดเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ